สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kawisara ongbun รับบทในฐานะทนายความในคดีที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพฟ้องนายสองมกราในความเสียหายของการขับรถโดยประมาทค่ะ ค่ะเราก็จะมาสรุปคดีดังกล่าวกันก่อนนะคะ ก็คือเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าสี่แปดเนี่ย เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะคะ ในสองมกราเนี่ย ได้ปฏิบัติหน้าที่ขับรถโดยสารประจำทางปรับอากาศสายบอสองนะคะ หมายเลขทะเบียน ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองสอง กรุงเทพมหานครค่ะ โดยขับด้วยความเร็วแล้วก็เลี้ยวด้วยความเร็วสูงทำให้รถเนี่ยเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้านครหลวงนะคะ บนถนนพระรามสี่หักเสียหายไปหนึ่งต้น แล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าบนเสาไฟฟ้าระเบิดเสียหาย ส่วนรถยนต์โดยสารคันที่ในสองมกราขับขี่เนี่ยเสียหายโดยด้านหน้าเนี่ยยุบนะคะทำให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสาไฟฟ้าแล้วก็หม้อแปลงให้แก่การไฟฟ้านครหลวงเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ค่าซ่อมรถยนต์โดยสารดังกล่าวเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าสี่แปด ค่ะ ค่ะจากการศึกษาคดีต้องบอกตามตรงเลยว่ามีแนวโน้มที่จะชนะคดีเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งพยานซึ่งเป็นผู้โดยสารบนรถเนี่ยได้ตักเตือนนายนายสองมกราหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ฟังคำเตือน สอง ความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะคะจำนวน สองแสน บาท แล้วก็มีหลักฐานใบเสร็จชัดเจน สาม เนื่องจากนายหนึ่งมกราเนี่ยซึ่งเป็นบิดาของนายสองได้เซ็นสัญญาค้ำประกันอย่างลูกหนี้ร่วมเนาะ หมายความว่าโจทก์เนี่ยสามารถฟ้องนายหนึ่งมกราได้โดยที่ไม่ต้องบังคับจากนายสองมกราก่อนเลย แต่ก็อย่างไรก็ตามก็ยังมีแนวโน้มที่ยังชนะคดีได้ค่ะ หลังจากได้ตรวจสอบสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยปรากฏว่ามีสัญญาจ้างแรงงานตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้านะคะ โดยในสองมกราเนี่ยเป็นลูกจ้างขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ มีหน้าที่เป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทางรับส่งผู้โดยสารประจำเขตเดินรถปรับอากาศในการเข้าทำงานของนายสองมกราโดยต่อมาจะมียาค้ำประกันมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ก็คือมีนายหนึ่งมกราเนี่ยเป็นบิดาของนายสองมกราเป็นผู้ค้ำประกันโดยทำโดยทำสัญญาค้ำประกันฉบับลงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้านะคะ มีสาระสำคัญว่าหากนายสองมกราได้ก่อความเสียหายหรือหนี้สินใดๆต่อองค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพอันเนื่องมาจากการทำงานแล้วไม่ชำระให้แก่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนายหนึ่งมกราเนี่ยตกลงยินยอมใช้ค่าเสียหายหรือหนี้สินใดๆให้แก่องค์การขนส่งมวลชนแทนทันทีในวงเงินไม่เกิน สองแสน บาท โดยยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับนายสองมกราค่ะ จากข้อเท็จจริงดังกล่าวจะเห็นได้ว่าสัญญาจ้างแรงงานแล้วก็สัญญาค้ำประกันเนี่ยมีผลบังคับใช้ได้ตามกฎหมายเลยนะคะ โดยมีรายละเอียดชัดเจนแล้วก็มี การลงชื่อค่ะ ของนายหนึ่งมกรานะคะ ที่เป็นบิดาของนายสองมกราค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านายหนึ่งมกราเนี่ยจำต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับนายสองมกราค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกลยุทธ์ในการต่อสู้คดีค่ะหนึ่งก็คือเราต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบสภาพรถทันที แล้วก็ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเบรกเสียหรือว่าพวงมาลัยมีปัญหาหรือว่ายางผุกร่อนเนี่ย เราก็จะตอบโต้ไปเลยว่าเป็นอุบัติเหตุเกิดจากความบกพร่องของรถนะคะ ไม่ใช่ความประมาทของนายสองมกราค่ะ และองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยต้องรับผิดชอบในการบำรุงรักษารถค่ะ ข้อสองนะคะ ใช้หลักนายจ้างต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็คือถ้าในสองมกราเนี่ยกระทำความผิดละเมิดนะคะ ในขณะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะลูกจ้าง ตามกฎหมายนายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในการละเมิดของลูกจ้างนะคะ เราจะเรียกให้องค์การขนส่งมวลชนเนี่ย รับผิดแทนในสองมกราค่ะ หรืออย่างน้อยก็รับผิดร่วมกันค่ะ ข้อสามนะคะ เราจะพยายามไกล่เกลี่ยนะคะ ก็คือเสนอข้อผ่อนชำระหรือหักจากเงินเดือน ก็ลดจำนวนลงอาจจะขอไกล่เกลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทหรือน้อยกว่านั้นนะคะ ที่สำคัญ ก็คือจะขอให้ ยกฟ้องของนายหนึ่งมกราค่ะ เพราะว่า นายสองมกราเนี่ยเป็นคนทำผิดเองนะคะ โดยเราจะแยกประเด็นในการต่อสู้นะคะ ตามนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือพยายามหาเหตุสุดวิสัยหรือความบกพร่องของรถ เป้าหมายเพื่อพิสูจน์ว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากสาเหตุอื่น ไม่ใช่แค่ความประมาทของนายสองมกราค่ะ สิ่งที่ต้องทำหลักๆก็คือหนึ่งเรียกผู้เชี่ยวชาญตรวจสภาพรถ อาจจะจ้างช่างเทคนิคผู้เชี่ยวชาญตรวจสภาพรถหลังเกิดเหตุดังกล่าว หรือว่า ตรวจระบบเบรกพวงมาลัย หรือว่ายาง หรือระบบสั่นสะเทือน หรือหาจุดบกพร่องใดๆที่ทำให้รถเนี่ยอาจเกิดการเสียหลักขึ้นได้ค่ะ สองก็คือจะขอดูบันทึกการรักษา รถนะคะ บำรุงรักษารถ รถคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสองสอง เนี่ย คือมีการบำรุงรักษารถล่าสุดเมื่อไหร่ มีการเปลี่ยนผ้าเบรกยางหรือน้ำมันเบรกแล้วหรือไม่ หากองค์การขนส่งมวลชนเนี่ยละเลยการบำรุงรักษา เราจะเรียกว่าเป็นความรับผิดของนายจ้างค่ะ สาม ก็คือจะตรวจสอบสภาพถนน อาจจะขอรายงานอากาศในวันนั้นว่ามีฝนตกทำให้ถนนลื่นหรือเปล่า หรือว่า ถนนบริเวณศาลาแดงเนี่ยมีน้ำมัน ลื่นไหม หรือว่ามีหลุมที่อาจให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวได้ไหม หรือว่ามีการทำผิวจราจรใหม่หรือเปล่า ซึ่งอาจทำให้มีโอกาสในการลื่นได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งกลยุทธ์หลักของเรานะคะจะไม่ปฏิเสธทั้งหมด แต่ว่าพยายามจะลดความผิดของนายสองมกราให้น้อยกว่าเดิมค่ะ อาจจะลดความผิดจากประมาทร้ายแรงนะคะ เป็นประมาทเล็กน้อย หรือย้ายภาระความรับผิดไปที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพบางส่วนนะคะ ในฐานะนายจ้างเนาะ แล้วก็ลดจำนวนค่าเสียหายที่ต้องจ่ายลง หรือขอผ่อนชำระ หรือหักจากเงินเดือน หรือว่าไกล่เกลี่ย แต่ว่าเราก็จะปกป้องนายหนึ่งมกราซึ่งเป็นบิดาของนายสองมกราให้มากที่สุดนะคะ ในฐานะของผู้ค้ำประกันเนาะ จะได้ไม่ต้องรับผิดมากเกินจำนวนที่กำหนดไว้คือ สองแสน บาทค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นการเตรียมพยานหลักฐานของฝ่ายจำเลยก็คือนายสองมกราค่ะ พยานเอกสารที่ต้องหานะคะ หนึ่งก็คือหลักฐานเรื่องสภาพรถ การบำรุงรักษารถ รายงานการตรวจสภาพรถก่อนออกเดินทาง หรือว่ารายงานผู้เชี่ยวชาญตรวจสภาพรถหลังจากเกิดเหตุ อันนี้จะเป็นในส่วนที่สำคัญมากที่สุดนะคะ หลักฐานเรื่องสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะมีรายงานสภาพอากาศด้วยวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าสี่แปด หรือว่ารายงานตำรวจจราจร ตรวจดูว่ามีรายละเอียดอะไรที่สามารถเป็นประโยชน์ในรูปคดีได้ แล้วก็ภาพถ่ายสภาพถนนบริเวณศาลาแดงค่ะ หลักฐานเรื่องการทำงานนะคะ ตารางทำงานของนายสองมกรา ระเบียบการทำงานขององค์การขนส่ง แล้วก็หลักฐานการฝึกอบรมค่ะ ถ้าเกิดว่ามีนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองก็คือพยานบุคคลฝ่ายจำเลยค่ะ พยานที่ควรหาเลยนะคะ หนึ่งก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ สอง เพื่อนร่วมงานค่ะ สาม ก็คือผู้โดยสารที่ใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ อาจจะบอกว่าในสองมกราเนี่ยพยายามเหยียบเบรกแล้วแต่ว่าเบรกไม่ทำงาน หรือว่ามีสิ่งกีดขวางบนถนน หรือว่ามีวัตถุบางอย่างตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยานที่สี่ก็คือตัวในสองมกราเองนะคะ อาจจะเบิกความแก้ต่างตัวเอง หรือว่าอธิบายเหตุจากมุมมองของตัวเองในวันนั้น หรือว่าแสดงความเสียใจแล้วก็ความรับผิดที่เกิดขึ้นค่ะ เราจะวิเคราะห์สัญญาค้ำประกันนะคะ เรื่องของนายหนึ่งมกราเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าสัญญาค้ำประกันเนี่ยระบุชัดเจนว่าต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมเนาะ แล้วก็หมายความว่าโจทก์เนี่ยสามารถฟ้องนายหนึ่งมกราให้ร่วมรับผิดได้โดยไม่ต้องบังคับจากนายสองมกราก่อน ในวงเงิน สองแสน บาทเนี่ยจะเป็นวงเงินที่ครอบคลุมความเสียหายพอดีเนื่องจากค่าเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นกับค่าหม้อแปลงเนี่ยนะคะทำให้วงเงินที่กำหนดของนายหนึ่งมกราเนี่ยไม่เกิน สองแสน บาท แต่ก็ทางออกนะคะหลักๆที่อยากเสนอก็คือหนึ่งก็คือไกล่เกลี่ยให้สำเร็จ โดยเสนอให้นายสองเนี่ยรับผิดแล้วก็ยกฟ้องนายหนึ่งมกราหรือว่าสองถ้าเกิดนายหนึ่งมกราต้องจ่ายเองจริงๆเนี่ยนายสองมกราก็ต้องรับผิดจ่ายคืนให้นายหนึ่งมกราทั้งหมดอยู่ดีนะคะ เพราะตามกฎหมายสัญญาค้ำประกันเนาะก็คือนายหนึ่งมกรามีสิทธิ์ไล่เบี้ย มีสิทธิ์ไล่ไล่เบี้ยเอาจากนายสองมกราเต็มจำนวนค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ตามคำแนะนำเนี่ยก็อยากจะบอกว่าอย่าปฏิเสธทุกอย่างเนาะให้ยอมรับว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริง แต่ว่าไม่ได้เป็นความผิดของนายสองมกราเพียงฝ่ายเดียวนะคะ แล้วก็สองก็คือหาหลักฐานเรื่องรถให้ด่วนที่สุด นี่เป็น keyword สำคัญในคดีนี้ค่ะ แล้วก็สามก็คือพยายามไกล่เกลี่ยนะคะ ดีกว่าต่อสู้คดีจนแบบ จนในสองมกราเนี่ยรับรับผิดเอง แล้วก็จะเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินค่ะ สี่นะคะ ปกป้องนายหนึ่งมกราให้มากที่สุดก็คือ จะเสนอให้ในสองมกราเนี่ยรับผิดเองเต็มจำนวนเนาะไม่ต้องไปใช้สัญญาค้ำประกันตรงนั้น แล้วก็ห้าก็คือ เตรียมเงินไว้ให้ดีนะคะ แม้จะสู้คดีแต่ก็ต้องเตรียมเงินในการต่อสู้สำหรับทุกสถานการณ์นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำแนะนำจากนางสาว Kawisara ongbun ค่ะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ